สบายเปล่า สบายเปล่า สบายเปล่าสบายเปล่านะ ใส่ตึงแล้วเหรอ
ไม่ตึงหรอกลูกดึงมาอีกสิเออ <laughs>
สนุกไหม แม่ดูก่อนเราให้มันยืนมันยืนให้ชีเนี่ย
อืมยืนให้ฉีดเลยใช่ไหม พอแล้วมั้งเดี๋ยวมันหนาวนะ
พอแล้วมันไม่ได้เล่นนี่นะ แม่ก็ต้องปล่อยมันสักพักนึง
อืมอืมอืม ฮัลโหลฮะ
บายบายบายค่ะ
ฮัลโหลฮะฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ แม่ตัวไหนชื่อผู้หญิงตัวไหนชื่อผู้ชายอ่ะ แม่จำได้หรือเปล่า
ขอจันจำได้หรือเปล่า
แม่แม่เมื่อตอนมันแม่บอก
ขอจันลองเรียกชื่อพะโล้สิ พะโล้
อะไร
อ่า รู้ยังตัวไหนพะโล้ บัวลอย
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 บัวลอยพะโล้
รู้ยัง รู้ยังค่ะจันรู้ยังตัวไหนชื่อบัวลอย
ดูแลตัวนี้บัวลอยตัวนี้พะโล้
อ่าถูกต้อง
ตัวนี้ผู้หญิงตัวนี้ผู้ชาย
บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก
แม่ค่ะจะให้มันมาเล่นน้ำอีก
แล้วก็เอามันมาสิ